Headshot, like boom, headshot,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  boom, headshot.
What is that?
Okay, let's clear it all out. It's demo day!
Demo? Wait, what's happening? Ah, who are you people? What's going on? Wait, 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 you can't. Whoa! Hey, what are you doing? All right, she's all set. Set with what? Orange? Who made the console orange?
Do I look orange?
I didn't touch it.
Orange is not my color.
Not me.
Hello. Oh my gosh, I'm anxiety. Where can I put my stuff?
A new emotion. Wow.
Oh, I'm sorry. We wanted to make such a good first impression.
What do you mean, we?
โอ้30 13มิถุนาโอเค โอเค โอเค Inside Out 2 โอเค ภาคแรก ดิสนีย์กับพิซซ่าใช่ไหมโอเค เด็กน้อย ของเรากำลังโต มีอันนึงมีตรงนึง ตรงนี้เหมือนเดิมใช่ปะอันนี้ศาสตร์อันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะ กูลืมภาคแรกแล้วว่ะไอ้เหี้ยนะ อันนี้อะไรวะ อันเนี้ย <laughs> ความทรงจำเหรอ มิตรภาพ มันจะมีเกาะ มิตรภาพ อันนี้เกาะกีฬา อันนี้อีกอันเดียวกันเปล่าวะ ไม่รู้ อันนี้เกาะครอบครัว อันนี้เกาะติงตอง นิสัยปะ อันนี้ไม่ใช่นิสัยนี่ไม่ใช่ อะไรอ่ะมึงไม่รู้ว่าเกาะมีเกาะน่าจะเหมือนเดิม กูจำไม่ได้ปึ๊บได้ไม่มีอะไรดีกว่านี้ อายุ13 13 13นี่มอะไรวะม.1 เออม.1เนี่ย ใส่ อันนี้ดัดฟันเปล่าวะ หรือไม่ใช่วะ ไม่แน่ใจ แต่ทุกอย่างเปลี่ยนไป โอเค ดิสนีย์ โอเค ติ้วติ้ว
What is that?
อันนี้ตั้งแต่ภาคแรก ลืมไม่รู้เขาเปลี่ยนทำไมอันนี้ไม่รู้ลืมแล้วนี่ตอนดึก
Okay, let's clear it all out. It's demo day!
Demo? Wait, Who are you people? Wait, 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 you can't. Hey, hey, what are you doing? All right, she's all set. Set with what? She's all set. Set. All right, she's doing. All right. Hey, hey, what are you doing? All right. Hey, hey, what are you doing?
เดี๋ยวกูปรับ
All right, she's all
slow ก่อนปรับ slow
set. Set with what?
อันนี้มองไม่เห็น
Orange.
slow เหี้ยๆไป เมื่อกี้อันนี้อะไรวะ ไม่ใช่เราอยากรู้ว่าข้างในมันทำอะไรอ่ะ อันนี้ได้เก็บความทรงจำ อันนี้ อ๋อมีสาย อ๋อมีปุ่มแบบนี้ อันนี้เขาน่าจะไปแก้เพิ่มอะไรอ่ะ อันนี้กูไม่รู้ลืมหมดละ มันจะมีอันนี้ฉายความทรงจำอันนี้ที่เก็บ ใช่ป่ะกูลืม ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย อันนี้ความสุข ความเกลียดนี่นะ กูจำไม่ได้ละ นี่ความโกรธแล้วก็มีความกลัวอ๋อ โอเค มิถุนาปีหน้า สีส้มเหรอ อ่ะ สีส้ม ฉันเหมือนสีส้มเหรอ <laughs> ไม่เหมือนไม่เหมือน ปึ๊บนี่ไงสีส้ม อันนี้ความวิตกกังวลกังวลเหรอ เออเริ่มมีเยอะอะ มึงแปลยี่อะไรเนี่ย อ่ะเริ่มมีใหม่เพิ่ม โอ้ฉันตื่นเต้นมากฉันชื่อวิตกกังวลฉันเก็บของไว้ที่ไหนดี เดี๋ยวมึงทุบแล้วกูจะสร้างห้องนอนมึงยังไงอ่ะ มึงทุบแม่งทุกอย่างอ่ะ มึงจะอยู่อีกเหรอ อันนี้ ถ้าสังเกตอะ อันนี้มันความสุขใช่ไหมอันนี้ความเกลียดอันนี้ความกลัวกับความโกรธ อันนี้ความสุขกับความเศร้าปะหรือความกลัวอันนี้ความเศร้ามันความเศร้าอันนี้ เออเรื่องแบบ balance ชีวิตเออ อ่ะซื้อของไว้ไหนดีอ่ะของ มึงจะอยู่อีกเหรอไอ้เหี้ยตอนคืนแม่งทุบหาเหวอะไรไม่รู้ อารมณ์ใหม่โอเค โอ้ยฉันขอโทษเอ้าขอโทษทำไมอ่ะ เอ้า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  โอ้ยฉันขอโทษเอ้าทำไม เราอยากให้เจอกันครั้งแรก น่าประทับใจ หมายความว่าไงเรา ฮะ หมายความว่าไงเราฮะ เดี๋ยว เราอยากให้เจอกันครั้งแรก เจอกันครั้งแรก อะไรวะ โอเคแล้วก็ช่วงนี้ หนัง feel good แห่ง 2020 feel sad ด้วยมีหนัง feel sad ด้วยโอเค หนัง feel โกรธโอเคหนัง feel โกรธ มีอะไรอีกอะ feel กลัวโอเค feel กลัว หยะแหยงโอเคความเกลียด วิตกกังวลโอเค feel อิจฉามีอิจฉานะมีอาย มีโกรธกลัวอิจฉานะเบื่ออายอ่ะ มีใช่แหละ อ่ะดูไม่ทันนี่กู slow โคตรๆแล้วนะเดี๋ยวนะ หยะแหยงวิตกกังวลอิจฉานะเบื่ออายโกรธกลัว sad มี sad ด้วยเหรอเออเศร้าดิมันเศร้าเออก็ใช่ sad กลัวมีอายกลัวหยะแหยง วิตกกังวลอิจฉาเบื่อ โอเคกูก็สรุปไม่ได้ว่ากู กำลังดู ส้นตีนอะไรอยู่เนี่ย มันไม่บอกน้อยชิบหายเลยดินะบอกน้อยชิบหายเลย นี่เพิ่งตื่นนอนอ่ะ อันนี้ก็มาทุบ เริ่มไม่ได้สร้างเหี้ยอะไรเลยอันนี้เกาะเหมือนเดิมโอเคน่าจะเหมือนเดิม โอเคมาเคลียร์ เกาะเนี่ยเหมือนเดิมมันคือเกาะอะไรวะกูลืมละ มี sad มีกูในหนังอะไอ trailer มันบอก กังวลเบื่อ อิจฉา อิจฉามีเบื่ออิจฉากังวล อะไรที่อะไรอีกวะไม่น่ามีวะ นี่หัน มีระเบิดด้วยโอ้โห ได้ไงเนี่ย อ่ะ เขาน่าจะบอกแค่นี้นะ อ่ะ ห้องนี่ปกติอันนี้ไม่ได้ฉายปะหรือฉายวะไม่รู้ คือโตขึ้นอะโตขึ้นนี่อารมณ์ก็เยอะขึ้นอะ โตขึ้นอารมณ์เยอะขึ้นมีฉาเบื่ออันนี้ไม่รู้กูไม่รู้อะไม่ชัดเจน มีอิจฉา มีโกรธอิจฉาเบื่อ กูดน่าจะลันลาวะ จำชื่อได้ละลันลาโกรธหยะแหยง อิจฉาเบื่ออายโอเค อิจฉามีอายด้วยโอเคมีสี่อารมณ์อิจฉาเบื่ออาย กูจำได้กูเคยเห็นโปสเตอร์อยู่เดี๋ยวกูไปหาโอเค กูเจอโปสเตอร์แล้วอันนี้กังวล โอเคอันนี้กังวล มีกังวลอะกังวลเหลือ3อันมีอายเบื่อ มีอายเบื่อ อิจฉา อายเบื่ออิจฉาอันนี้กังวลตัดทิ้งอันนี้เบื่ออันนี้น่าจะเบื่อ อันนี้อายปะ อันนี้เบื่อตัดไปเหลืออายกับอิจฉา <coughs> อันนี้อายปะ หรือสองอันเนี้ยอันนี้กูไม่รู้อ่ะ อันนี้แบบ มุ้งมิ้งอ่ะ อันนี้มือใหญ่อ่ะอันนี้มือยังใหญ่อ่ะอันนี้เบื่อกังวล อันนี้เหี้ยอะไรวะ มีอายกับ มีอายกับ มีอายเหี้ยอะไรมีอายกับเหี้ยอะไรวะอิจฉาอิจฉา อันนี้อาจจะอิจฉา มั้งนะอันนี้อาจจะอายหรืออันนี้อายวะเพราะตัวมันเล็กอ่ะเวลาตัวเล็กมันอายอายปะ มันดูอายอายอ่ะมันอายอันนี้อาจจะอิจฉาอันนี้อาจจะเป็นแบบ ตัวร้ายปะแต่ในหนังอะไม่มีตัวร้ายเลยนะเว้ย หนังเรื่องเนี้ยไม่มีตัวร้ายเลยตั้งแต่ภาคแรกไม่มีเลย ไม่ได้มีนะไม่มี ไอเนี้ยอิจฉา ไอเนี้ยอาจจะอิจฉาอันนี้อาย มั้งนะอันนี้อิจฉาอันนี้อายอันนี้แน่นอนว่าเบื่อกับกังวลอันนี้เบื่อกับกังวล อันนี้น่าจะอายกับอิจฉา ก็ อารมณ์ใหม่อะ ตอนแบบวัยรุ่นแล้วอะมันตอนนั้นยังเด็กใช่ปะก็มีแค่เนี้ยอันนี้ก็วัยรุ่นก็มีเพิ่มเยอะขึ้น เพิ่มแบบเยอะขึ้น แต่กูกลัวอย่างนึงอะ ว่า มันถ้าเราดู trailer มันจะมีแบบการผสมใช่ปะผสมอารมณ์อะมันจะมีอายเบื่ออะไรพวกเนี้ยผสมกันประมาณ4อย่าง ปกติหนังอะถ้าเราเห็นไอ้ลูกแก้วตรงนั้นที่กูบอกใช่ปะมันจะมีประมาณสัก3อารมณ์ที่รวมกันอะที่กูเห็นอะแต่เนี้ยมันรวมประมาณ4อารมณ์ หลายอารมณ์อะอย่างเบื่อมีกังวล เศร้ามีความสุขอะไรแบบจะรวมกัน4อย่างอะ ไอ้ตรงลูกแก้วอันนั้นอะลูกแก้วความทรงจำอะจะมีรวมแบบ2อย่าง3อย่างมัน balance อะอันนี้รวมกันเยอะขึ้นอะ แต่มันจะมีตรงนึงก็คือความทรงจำอันนี้เป็นคนที่ ฉายความทรงจำ คนเดียวใช่ปะ สายความทรงจำ ความฝันนะความฝันนั่นแหละความฝันนะ ความทรงจำมันอยู่อีกที่หนึ่ง แล้วเพิ่มมา2มิถุนา โอ้ย ไม่มีอารมณ์ไอ้นี้หรอวะอารมณ์ความเงียบอะ <laughs> แบบโตขึ้นอะแล้วแบบฮอร์โมนมันขึ้นไง <laughs> ไอ้เหี้ยถ้าอย่างนั้นก็ไม่ใช่หนังเด็กแล้วอ่ะเหี้ย อย่างนั้นก็ไม่ใช่หนังเด็กแล้วอ่ะ ก็ อันนี้เป็นผู้หญิงอ่ะใช่ป่ะอันนี้ผู้หญิงอันนี้ผู้ชาย อันนี้ดูไม่ออก อันนี้น่าจะอายอันนี้อิจฉา สีชมพูอ่ะมัน สีชมพูมันบ่งบอกอะไรได้บ้างวะ ชมพูมันสัญลักษณ์แสดงถึงความอะไร สีชมพูมีพลังในการรักษาโดยเฉพาะกับผู้ที่มีปัญหาทางอารมณ์สีชมพูนั้นจะช่วยทำให้จิตใจสงบผ่อนคลายและอ่อนโยนขึ้นด้วยสีชมพูช่วยกระตุ้นให้ความรู้สึกความรักความชื่นชอบความรักเหรอ อ๋อ อ๋อเป็นความรักเหรอเอ้ยมันเอ้ยมีนะเว้ยความรักอ่ะเอ้ยมันก็ต้องมีด้วยดิความรักอ่ะ แล้วมีความสุขความเกลียด ความกลัวความโกรธความเศร้าแล้วเนี่ยความรัก เออว่ะ ความรักมันอาจจะมีความรัก และแต่มันจะ แต่ในหนังมันมีอายเขินอิจฉา ว่าอันนี้ น่าจะยังแบบไม่มีอิจฉาปะไอเนี้ยอาจจะเป็นความรัก เพราะโตขึ้นมันก็มีความรักอะ โตขึ้นอะยิ่งเป็นวัยรุ่นก็มีอะก็มีอยู่แล้วอะ ไอเนี้ยอาจจะเป็นความรัก เออ แต่หนังแต่ trailer ไม่ได้บอกนะ trailer ซีซั่น2อะไม่ได้บอก โอ้โหปวดหัวเลยเหี้ย ตั้งแต่นั้นแล้วตั้งแต่ลูกซีซ่าแล้วไอ้เหี้ยกูปวดหัวเลย ถ้าอยากให้ react อะไรหรือสรุปหรือวิเคราะห์อะไรเอาที่ไม่ฉายนะ คอมเมนต์กันมาได้ อย่าเอาอันที่ยาวๆกูปวดหัวขี้เกียจวิเคราะห์ละแค่นี้กูก็ปวดหัวแล้วว่ามีอะไรบ้างก็ไม่รู้ แต่ก็น่าดูอะ มีโกรธกลัวอิจฉาเบื่ออายอ่ะ